เธอเธอจะสุก
โอเคครับ ตอนนี้แม่บัวน้องจ๊อบสวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับคุณตาครับผม อันนี้เจ้าของยวงนะครับ
ตาเห็นยัง ตาเห็นยังตาให้อาหารหมา
ครับ
ให้อาหารน้องหมา
จ้า
อันนี้แฟนยายทองใบค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เนี้ยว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 
นั่นนั่นนะมา
ไปเราไปถ่ายฝั่งนู้นต่อเลยครับ คุณแม่มาฝั่งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ให้ของฝากมันด้วย
ให้ของฝาก
ไม่ลวกมะนาวด้วย เยอะมากครับ เอฟ ซี ครับ
มะนาวเยอะมากแต่เขายังไม่โตค่ะ นี่ใคร
โอ้ย
นิ่มแล้วเธอ
<laughs>
เนี่ย เนี่ยกินเลย
ครับ
อ่ามันนิ่มแล้ว มันมีอ่ะ
สายสาย
นี่มันไม่มี
เขาบานเนี่ย โอ้รับประทานได้
ค่ะมันมีอันนี้นะมีมีห้อยดำๆนี่
ครับ ขอบคุณครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าสนใจและทักทายน้องจ๊อบกับแม่บัวได้ครับ กิโลละ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีค่าส่งด้วยค่ะ
อันนี้ดูขนาด
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาหนัก
อันนี้ขนาดต้นก็เรียกเรียกเอง ลวกก็เยอะมากเลยดูสิครับ
ดูดูดูผักชะอมเขาสวยไหม
โอ้ยเนาะ นี่ครับ ตอนชะอมครับผม
ค่ะเขามีเก็บขายได้ทุกอย่างค่ะ ในสวนนี้นะ
อู้อันนี้ก็ยิ่งดวกเลยครับผม
ในนาสวนผสม ในนาสวนผสม
หนูไม่ได้ดูต้นนี้เหรอ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายอีก เพื่อนเปิดกล้องนะหันเลย ต้นนั้นมันลูกใหญ่เด้ต้นนั้นนะ
ตอนไหน
เมื่อวานซื้อหนาวออกไปเขียว
เก็บ
มีตอนมะม่วงด้วยครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> มีทุกอย่างนะครับ เมื่อกี้นี่เห็นกระต่ายอยู่แวะๆอยู่
เห็นอะไรนะ
กระต่ายกระต่ายลูกกระต่าย
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
อ๋อ
ค่ะแต่ต้นนี้ลูกใหญ่ค่ะ
อันนี้ครับ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ
ต้นใหญ่ลูกใหญ่มากนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าหนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์
นี่ครับ เอฟ ซี ต้นใหญ่ที่สุดเลยครับเนี่ย
ลูกก็ใหญ่ด้วยนั่นนี่นะ
นี่ไงลวกขนาดรักมากเลย
ดูสิ
สวย ลูกใหญ่ด้วย
มามาหาหนู
กิโลละสี่สิบบาทนะครับ
มาหาหนูมาหาหนู
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่าโลละสี่สิบบาทเหรอ
เนี่ยครับ
ขายได้เถอะ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้นี่ได้ยินมาจากอาจารย์กันเลย ของแม่ ขายโลละห้าสิบบาทครับ เอฟ ซี ครับ
อ๋อ เอาพูดผิดพูดใหม่เข้าใจผิด
บอเป็นย่างแล้ว เอฟ ซี ลาวนี่เคลียร์กันได้ครับ <laughs> คุยกันได้ครับ
ขายอะเราขายโลละห้าสิบ
จ้า
นี่โลละห้าสิบบาทนะครับ
เมื่อวานวันก่อนนะคะสิบเจ็ดโล
อืม
โอ้ลวกเยอะมากเลยครับตอนนี้ อยากขึ้นไปข้างบนจังเลย
เราจำผิดเราจำผิดขอโทษค่ะ
ไม่เอา
ค่ะห้าสิบบาท
ไม่เอาค่ะไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
พูดถึงคิดถึงตอนแต่เด็กๆ อันนี้ <laughs> หมักไว้ทงอย่างดีเลย
ใส่ถุงกันแมลงค่ะ
บอกเขาจอง
อืม
เนอะ
อ่ะ
ไปเรียกก็ถาม
ว่านใส่ถุง
เด็กเขาจอง เพราะลูกนี้เขาไม่ให้ใคร
แต่ลูกนี่น่ารักดีเนาะ
น่ารักเขายังไม่เหลือง
ถ้ามันมันเหลืองเลยนะตัวที่โตมันทุกนะ
อะไร
มันเหลืองอยู่แล้วออกที่สมอยู่แล้ว
โอ้ เรื่องผักขนาด บีบไปม่วงว่ารถ
นี่ <laughs> ลูกใหญ่จังเลย
มันแตกเถอะ
เออ
มันแตกไปบีบแล้วม่วมวาบเนาะตาเนาะ ม่วงกับอันมันมีอันจุดดำๆนะผิวมันหนานะม่วง
โอเคครับสวัสดีครับดีเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย